อ่ะ พี่น้อง EP นี้มากินปลาสาแถว ม.อุบลพี่น้อง รื้อฮอกกะแล้วพี่น้องเอ้ย มาหลายคนอยู่พุ้น พุ้น เซียนยอด เซียนยอดได้โตใหญ่ โซ่เบิ่ง เพิ่นโซ่กำลัง เพิ่นกำลังเซลฟี่อยู่พี่น้องเอ้ย อ้าว โซ่เบิ่งยอดเฮา เออ โซ่ปลาเพิ่น ห้ามโซ่จอพี่ อย่าขึ้นสูงนิดที อ่ะ พี่น้องเอ้ย EP นี้มากินปลาสาอีกแล้วล่ะ มาหลายเซียนอยู่พี่น้องพุ้น สา ม.อุบล มากินกู้ปีแล้วพี่น้อง
ไอ้อันนั้นคือบ่มาวะ ไอ้เราขุดกะปูดีๆ นะ เดี๋ยวคือยังกระเทย
แม่นแม่น เซียนปู ปู เซียนปู <laughs> พี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังได้ที่ เอ้า ติดตามกันไปมื้อ EP นี้พี่น้องเอ้ย มาหลายคนอยู่ มาหาปลาขาดเพิ่นบ่ได้ เซียนเตี้ย พุ้น เตี้ยปลาดับพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้า EP นี้ก็ติดตามกันไปยาวๆ พี่น้องเอ้ย กินหัวหน้าใหญ่พี่น้อง
ปลาบ่ทันได้เมื่อย
จานเซียนใหญ่ เซียนโอด หมักปลา
จนตายว่ะ
เซียนเดินสายหมักปลาตั้งแต่ 2 โมงเช้าจนฮอดเที่ยงพี่น้อง ไอ้ปลาจนเน่าในแห เซียนโอด เซียนโอด มาหาปลาสาขาดเพิ่นบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย เพิ่นมุดน้ำเก่ง เอ้า ติดตามกันไปพี่น้องเอ้ย EP นี้มากินปลาสาดองอีกอะละ มาพี่น้อง มาเบิ่งหน้าตาดองผม นี่ละดองนี่เจ้าของสาเพิ่น <laughs> ดองใหญ่ นี่ดองน้อย นี่ดองน้อย นั่นลุงใหญ่ เห็นแต่หลังลุง ทักทาย FC ผมแน่นี่ ลุง <laughs> บ่ได้ค่อยได้ยินปานใดครับ ย่างรอบสาเบิ่งพี่น้องเอ้ย ไปที่นี่ พุ้นพี่น้อง ปีนี้คือสิมีปลาหลายอยู่ดอก เพราะมันมีอันผักเกษตรหลายครับพี่น้อง เขาลักกินบ่ได้ พุ้นพี่น้องเอ้ย ท่านผู้ชมก็หลาย เพิ่นพากันมาเผาปลาข้างสา เอาตัวใหญ่ๆ ขึ้นมาโชว์เบิ่ง เอาติดตามกันไปพี่น้องเอ้ย มีฮอดเสียงเพลง ย้านลิขสิทธิ์อยู่นี่ มาให้พี่น้อง เพิ่นเซียนใหญ่เพิ่นมาเลยเพิ่น เอ้ย เพิ่นฆ่าของใหญ่พี่น้อง
ยังเหลืออีกอยู่
เฮ้ย ยังเหลืออีกอยู่บ่
เหลืออีกอยู่
เอ้ย เซียนเตี้ย เซียน โชว์เบิ่ง โชว์เบิ่ง โชว์กล้องเบิ่ง เอ้ย หุ่น โลเปิ้น
อันนี้ลูกมัน อันนี้ลูกมัน
โอ้ ลูกมันบ่นี่
แม่น ตัวนี้ลูกมัน
ฮะ พี่น้องเอ้ย อีพีนี่เพิ่นเอามาใส่อยู่ในเทิงโคก เพิ่นย้าน คันเอาลงมาในน้ำเพิ่นย้านมันเหี่ยพุ้น กระสังนี่มีสองแต้มนะพี่น้องเอ้ย
สี่ สี่ ปลาดุก
สี่กับปลาดุก
งาม
อีพีนี่พิเศษ เสี่ยใหญ่ก็มาพี่น้องเอ้ย นั่งเล่นเบียร์อำตา เสี่ยยอด
นี่ปลา
เสี่ยยอด ห้อยห้อยห้อย อุ้ย โทษเด้อพี่น้องเอ้ย แกงกล่องแฮงโพด เซียน เอ้า เต้นซ้ำ โซ่กล้องมันเต้นเด้อ
เดี๋ยวนั้นเอากระสังใหญ่ไว้ มันสิตายเด้นี่ อย่าไปเหยียบแหข่อยแฮง มันสิขาด
<laughs> นี่พี่น้องเบิ่งเซียน เซียนแหเฮา เซียนทองดูน มาเบิด ขามใหญ่ปลาดับว่าซั่น ทีมงานเพิ่น <laughs> ทีมงานขามใหญ่ปลาดับ นี่หัวหน้าแก๊งเพิ่นกำลังถือกระสังมาพี่น้องเบิ่งเพิ่น <laughs> เบิ่ง ได้อีกตัว โอ้
ตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่อยู่ตัวนั้นไป <laughs> เสี่ยก๊อต เสี่ยก๊อต
กำนันตำบลขาม
ฮะ
กำนันนี่ กำนันนี่ กำนันตำบลขามนี่
โอ้ เสี่ยก๊อต เสี่ยก๊อตนี่พี่น้อง
เอาอ้ายไปไว้หม่องใด
มาเครื่องมันขามเลยพี่น้องเอ้ย นี่มีทีมงานขาปลาใหญ่เบิดทุกคน อ่ะ ติดตามกันไปครับ อีพีนี่ เยอะๆ ไปเบิ่ง
เห็นว่าที่โดด
ตะเตี้ยเอาขึ้นนี่แหละพี่น้องพุ้น
น้องเขาว่าออกไอ้หน่อยเอ้ยเขาว่า
พุ้น อู้ แม่นสองอัพพุ้นบ่น่ะตะเตี้ย เอ้ย พุ้นพี่น้องพุ้น เพิ่นเอาขึ้นพุ้น หมานคักเพิ่นนี่ สมเป็นหัวหน้าทีมงานอยู่พี่น้องพุ้น ขามใหญ่ปลาดับว่าซั่น แก๊งเพิ่น อุ้ย บาดนี้เพิ่นเอาสองแต้มเลยพี่น้อง มีแต่สองอัพ สองอัพเบิด อยู่ในกล้องมันตัวบ่ค่อยใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่านอกกล้องบ่ 2 กิโลกว่าบ่อยู่ดอกเบิ่งล่ะ เซียนนัดก็มาพี่น้องพุ้น เป็นไงนัด เห็นจักตัวแล้วบ่ เห็นจักแต้มแล้วบ่ เบิ่งเอาเด้อลูกน้องไผ <laughs> แฮ่เอ้ย ถ้าได้เห็นอยู่ว่าซั่น เบิ่งพี่น้องเพิ่นงมปลาพุ้น เพิ่นสั่นดึดๆๆๆ เพิ่นย้านน้ำ กินปลาสาเก่าเลย EP นี่พี่น้องเอ้ย มาแล้วพี่น้อง เซียนปูเพิ่นได้แล้วพี่น้อง บู๊ย เบิ่งพี่น้องเอ้ย 2 โลกว่าบ่อยู่ดอก ถึงบ่ 2 โลกว่า ปู เอ้ย เพิ่นขาของใหญ่เลยพี่น้อง เพิ่นหัวฮ่าๆๆเลยเพิ่น เซียนใหญ่เซียนโต โซ่กอกกระดาษพี่น้อง พุ่น พุ่น เพิ่นกำลังเซลฟี่ เอ้ย 2 โลอัพบ่อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เอ้า EP นี่ มีแต่เซียนใหญ่ เซียนใหญ่มาพี่น้องเอ้ย ตัวน้อย <laughs> เออ เซียนกอด เซียนกอดมาดูดมือเด้อว่าซั่น เพิ่น ดีเจก็มีพี่น้องเอ้ยพุ่น <laughs> เสี่ยยอด เอ้า พี่น้องเอ้ย EP นี่ติดตามกันไปเป็นยาวๆเบิ่ง พุ่น ผู้หมานพี่น้องเอ้ยพุ่น ผู้หน้าเตี้ยพุ่น เอามาอีกแล้วพุ่น เห็นบ่พี่น้อง เบิ่งซูมให้ เออ พุ่นเพิ่นฆ่าแต่ของใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย เซียนเตี้ย เซียนเตี้ย แน่นอนของเพิ่นนี่ เฮ้อ เฮ้อ เพิ่นนี่พ้อแล้วพี่น้อง หัวหน้าใหญ่เห็นแล้ว หัวหน้าใหญ่เห็นแล้ว เบิ่งสิหมานบ่ เพิ่น ใส่ เอ้ย เซียนใหญ่เซียนโตเพิ่นพ้อปลาบ่อนเพิ่นลงเบิบโลดทันบ่น้อ จิกตีนไปแหน่ล่ะบัดนี้นี่ เอาเบิ่งมันขึ้นงามปานนี้ เอาขึ้นมาโซ่เบิ่ง โซ่กล้องเบิ่ง ผู้หมานกว่าหมู่เป็นหัวหน้าเตี้ยพี่น้องเอ้ยพุ่น กับหัวหน้าปู <laughs> เออ อยากกันพี่น้องก็ว่าเหรียญ 10 ว่าซั่น เพิ่นเบิ่งพี่น้อง เซียนใหญ่เซียนโต เพิ่นนั่งอยู่ข้างฝั่งบอกครับ <laughs> ว่าเป็นเหรียญ 10 ว่าซั่น ผู้บ่ได้ปลาจักโตนี่แม่นผู้นี้พี่น้อง เบิ่งพุ้น ลูกน้องไปเบิ่งกันเด้อ
ตัวเดียวไปบ่มีห้องเลย
เอ้า EP นี่ก็หากินปลาสาเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งถ่ายผู้เพิ่นนั่นใส่บ่อนใหญ่ๆ พี่น้อง เพิ่นสิหมานบ่ สิทันปลาบ่ เอ้ย เซียนปู เซียนปูที่นี่ เอา จิกตีนเบิ่ง จิกตีนสาจะฐานพันดอก
อย่าจอมาโดนเดียว มันสีมากหลายเนาะอีเนาะ
เอาขึ้นมาแม่แต่หญิง เอาขึ้นมาโซ่กล้องมึงนี่ ฟ้าวเอา
ทันบ่ล่ะไอ้น้อย
โอ้ย มันบ่ไปไสเลยป่ะ ผมมันแข็ง ผมยอม ยอมทีเดียวเลย
หาให้มันเห็นก็พอแม่นบ่
นี่แหละ ต้มน้ำฮ้อน
ปลาสาหน่วยนี่หลายอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันหังขี้ตมมันเลิก เดี๋ยว EP หน้าก็สิไปสาดองอยู่เขื่องพี่น้อง EP นี่มาสาดองบ่ริน ม.อุบลนี่
จังว่ามันหาปลาง่าย จังว่าถ้าได้สีก็คือขาด
ว่าแล้ว
จังว่าปลาอีสบมันสี
กันได้สีกันก็ต้องขาด
ปลากินอยู่อยู่ดิ ตัวละ 2-3 โลก็อยู่ ปลาอีสบนี่
เอาละเว้ย ไปที่เซียนนัด เอาละพี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่งเซียนนัดใกล้ๆ พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเซียนนัดใกล้ๆ มันเข้าไปใส่เนาะ โอ้ย ตัวปลาบ่นั่น เบิ่งกันนะ โอ้ย ตัวปลาว่ะ ปนบูด ใหญ่กว่าของเจ้าของหน่อยหนึ่ง
เพิ่นว่าบ่มีปลาเผาเด้ ก็หาปลาขึ้นมาเผา
<laughs>
เผาปลาดุก เผาปลาดุก
โอ้ย อุตส่าห์กล้อง อุตส่าห์ย่างมาหาว่าพี่น้องเอ้ย ใหญ่กว่าของเจ้าของหน่อยหนึ่ง เซียนนัด เซียนนัด อุ้ย เอาอีกแล้วพี่น้อง
อย่าเว้าไป
มาเซียนปูขึ้นมาแม่
บ่ บ่ บ่สู้ บ่สู้ บ่สู้
บ่สู้บ่
เออ บ่แม่น บ่ทันดอก บ่ทัน คันทันมันตำแนวปานบ่พอ
แม่น
บ่ทัน บ่ทัน เนี่ย
มันลงตมก็เป็น
บ่ บ่ เอาจนอันแบบจนจำล่ะ
บ่เลย
ปลาเขาหาซั่นดิ
ยังบ่สูนบ่ตัวหญิง
ตัดหัวฟักเลย โอ้ย พวกเลยหน่อยนึง
อันตัวหญิง
บ่ครับ
บ่สูนเลยบ่เด้ มาเอาขึ้นน่ะซะบ่ โอ้ คือขึ้นไวแท้ ใส่บ่อนบักใหญ่หนึ่ง
เขาก็ยังใส่บ่อนใหญ่ก็ยังบ่ถืกอยู่
พุ้น มาเลยพี่น้อง เพิ่นเอาขึ้นแล้ว เพิ่นปลาหยังน้อเพิ่น เบิ่ง ซุ่มเบิ่ง
มันขึ้นทีแรกมันปลาค่อคือกันเนี่ยมัน
โอ้ย ปลาตะเพียน เอา ไผอยู่แหก็มี เดี๋ยวเบิ่ง ตึกไปตึกมาเป็นนกเจ้าเบิดทุกคนเลยพี่น้องเอ้ย พุ้น นั่งฟังไปฟังมันพี่น้อง ปลาบ่บ่อนมึง เกิด เอ้ย
เอาแม่ละมึงนั่น
<laughs> บอกกัน มีแต่บอกกันใส่บ่อน เอาเบิ่ง ใส่บ่อนปลาเบิ่ง เบิ่งเสี้ยนปูเบิ่งพี่น้องพุ้น นี่ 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 เพิ่นว่า เอ้า เพิ่น <laughs> บุญวันเหรียญบาทสิถืกบ่เที่ยวนี้
เอาบ่ได้ โอ้ย มันด่าแหไว้
เอาไหมล่ะ ทันอยู่ดอก
บ่แม่นเพิ่นหว่านแหไว้
เออ
ปลาบอดบ่ใส่ ผู้หนึ่งว่า ผู้หนึ่งได้ได้ ผู้หนึ่งด่าไว้ ผู้หนึ่งบ่ใส่เว้ย พู้นพี่น้องมา เบิ่งเสี้ยนก่อนละปลาขึ้นมาโซ่ โอ้ย ขวานครับ เห็นอยู่ก่อนเลย บ่เห็นเลย ขวานพร้อมเด้ กลับข้างมา หมานแน่อยู่พี่น้องเอ้ย พุ่น อุ้ย ปลา เอ้า EP นี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เลยพี่น้องเอ้ย เอ้ย ตัวนั้น 2 โลกว่าอยู่ดอก เอาขึ้นไปคั่ว ที่เพิ่นสิเผาอยู่พี่น้อง เผากินก็มี ตัวใหญ่ๆ เผา เอาขึ้น เอาขึ้นไปที่ไหน
พักขึ้นอยู่ เมียครับ
ขึ้นไปเผา โอ้ย เบิ่งนี่พี่น้องพุ่น บ่แม่นน้อยๆ เด้ปลา เอ้ย กอดจนยกบ่ได้ เฮ้ย พี่น้องเอ้ย ขึ้น เอ้า ดึก ดึกเบิ่ง ดึกขึ้นเบิ่ง ขึ้นบ่ สิบ่ขาดบ่ละกอด
ถุงแยงสิขาด โอ้ย ใช่ ถุงแยงในหลอดอยู่ เขียนง่ายอยู่
EP นี่หมานแน่อยู่พี่น้องเอ้ย นี่เจ้าของสาเพิ่น ของเพิ่น
ดังขนาดนี้วะ
เอ้า EP นี่ก็ให้ FC ป๋าเบิร์ดอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน เพิ่นถ่ายใส่อีก
ถ่ายเข้าไปข้างใน
เออ ถ่ายเข้าไปข้างในอีกบ่เลย มันบ่ได้เด้อ มันเห็นกล้องมันแห้งดำนี่
ซองมันทั้งที
เออ เห็นบ่พี่น้องคุณ
จังขนาดเลย กล้องเก่งเพ่ง
ซองมึง
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
น่ะ
เห็นบ่ เนาะ
โอ้ย
EP นี่ก็ไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย คอยติดตาม EP ใหม่กันอีกที พ่อครัวก็มีฝ่ายได้เสี่ยใหญ่มาเฮ็ดมาเป็นกุ๊กพี่น้องเอ้ยพี่ ปกติก้อยปลา เอ้า EP นี่ก็มากินข้าวท่ง บ่แม่นกินข้าวป่าพี่น้อง กินข้าวท่ง กินปลาสาอยู่พุ้น เอ้ย EP นี่ก็ไว้ส่ำนี้นะพี่น้องเอ้ย ให้ FC ป๋าเบิร์ดอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน EP หน้าจะว่ากันใหม่ครับ สวัสดีครับ มาพี่น้องเอ้ย EP นี่พุ่นหมานแน่อยู่พุ่น โอ้ย ตัวปลาพุ่น เอ้ย มีตัวบักใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย หมานแน่อยู่พี่น้อง EP นี่ 2 โลกว่าอยู่ดอก หรือ 3 ถึงอยู่ดอกตัวนี้ เห็นบ่พี่น้องพุ่น นี่แหละเจ้าของสาเพิ่น เสี่ยเทิด เสี่ยเทิดนี่ของเพิ่น อาทิตย์หน้าก็ไปกินสาอำเภอเขื่องพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มา ม.อุบล เอา EP นี่ก็ไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งเสี่ยใหญ่เพิ่นก่อนจั่งปิดคลิป พี่ พ่อครัวเสี่ยยอด เพิ่นมาเสียมาเฮ็ดปลาก้อย ก้อยบ่หัวหน้าได้เฮ็ดจั่งใด
ครับ ก้อยครับ
โอ้ มื้อนี้มากินข้าวท่งเนาะ
ครับผม
<laughs> เสี่ยใหญ่เพิ่นมาพี่น้อง ฮะ EP นี่ก็หากินข้าวท่งข้าวนาเลยพี่น้องเอ้ย ปูนเซียนใหญ่เพิ่น เพิ่นพากันหนาว เพิ่นเป็นนกเจ้าเบิดบางทีน้องโจโคเกเคอยู่ข้างฝั่งพี่น้องเอ้ย <laughs> พุ่นพี่น้องเอ้ย EP นี่ก็หมานอยู่พุ่น เอ้ย เพิ่นเอาขึ้นมา มันสิพากันมาเผากินพี่น้อง ตัวใหญ่เผามันสิสุกบ่ได้นี่ เอ้า EP นี่ก็ไว้ส่ำนี้นะพี่น้อง EP หน้าจั่งว่ากันใหม่ อย่าลืมเด้อ FC เอ้ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แน่ บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปพี่น้องเอ้ย EP นี่ก็ให้ FC ป๋าเบิร์ตอยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คน ร่ำๆ รวยๆ อยู่ดีมีแฮง EP หน้าจั่งว่ากันใหม่ครับ สวัสดีครับ